<laughs> ฮะ ดูช่างเหลาทำอะไรครับ
ไอฮีไว้
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ เอ้า ใครเนาะ FC นี่
ไอ้วัยรุ่นย่างกุ้ง
ฮะ
ไอ้วัยรุ่นย่างกุ้ง
ใคร
พี่ชายผมอ่ะ
อ๋อ
แล้ววัยรุ่นย่างหมูอ่ะวัยรุ่นย่างหมูไม่มีหรอกเดี๋ยวจะมีย่างคนแทน
นี่โหดแท้
ไอ้หิติด
ติดไหม
พี่คิดว่าติดไหม ไม่ติด
ติด เอ้าจึง เฮ้ย โอ้ช่างเหลาแน่นอนมากเลย สุดจัดสุดจัด เอาเสียบอยไปไหนจ้ะ
ไม่รู้ แล้วพี่บอยกันไปไหน พี่บอยกันไป
ครับ ตรงนี้ป่ะ
ครับ ถอยตูดไปเด้อ เดี๋ยวจะโบงน็อตนั้นออก
วัยรุ่น <coughs> ไหนวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่น เฮ้ยวัยรุ่นเอามอไซค์ออกหน่อย
เราไปจอด
ฮะ จอดนี่ก็ได้ หืม
ตรงนี้ที่พี่วอนจอดประจำไง
บ่ แย่งที่เขาหรือเปล่านี่ แย่งเลยเนาะ
วันนี้ทำไมไม่ขับรถเมียล่ะ
วันนี้เขาไม่ได้ใช้
มีขับฮีโน่คันร้ายไม่ใช่หรอ
วันนี้เขาไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
เฮ้ยวัยรุ่นจอดนู่นดีกว่า
นี่จอดตรงร่มแถวๆนี้
เออนู่นฝั่งนู่นอ่ะ
แล้วตรงนี้ก็เกะกะเหมือนเดิม
เนี่ยมันไม่โคมาอีก เฮ้ยแรงนะเว้ย ขายต่อ 5,000 ซื้อไหม
ไม่เอา ซื้ออยู่แต่ต้องใช้เวลาหน่อย ทำงาน
แม่สวัสดีครับ ไปใส่แต่งตัวงามเถอะ ไปเที่ยวใส่
ซื้อทองให้ตา
โอ้ ถือทองอีกแล้ว
มีบาทนึงคนอยากได้เพิ่ม2 บาท
ปาด
คนขายข้าวขายยางไว้
อ๋อครับ
ซื้อเมืองใจรถเพนว่า
ซื้อเก็บไว้ เวลาฉุกเฉินก็ได้ใช้
ว่าไปหยังหรอก
ครับ
เอาเงินไว้ก็บ่มีความหมายหรอก
แมนครับฝากธนาคารเราได้ว่าจักบาทดอก
เนื้อหาเนื้อมาเองมาองค์เจ้าของ
<laughs> นี่ครับโอ้ซื้อทองซื้อทองแล้ว ไม่ธรรมดาครับ
เกือบ30,000
ครับอ๋อ ทองแพงครับช่วงนี้
ไหนรถคันนี้ว่ารถคันใหม่
คันไหน
คันใหม่หรือคันเก่า
คันไหม
ต้นมองอยู่นู่นมันเหมือนของใหม่ไอ้มันเหมือนคันเล็ก คันใหญ่ๆไหมยาวๆมองไปมันจะเท่ากันกับคันเก่า
นี่เอาไปดูนะถ่ายหน่อย เดี๋ยวจะไปขับไมโครหน่อย มานี่อย่าจับคนนี้เดี๋ยวกล้องมันจะบัง เรามานี่เลย เดี๋ยวไปเอาวาเลนไทน์มานี่ก่อน
เดี๋ยววะรถคันนี้ยังไม่ขาวไอ้ยังไม่ออกเลย
ใช่เดี๋ยวเขาไปเชื่ออะไร
ไป เซมิมจะไปขับเจ้าวาเลนไทน์ จะทำอะไรอีกเนาะ เจ้าวาเลนไทน์ครับ อ่ะ
ลืมกาแฟ
เออหีลืมกาแฟ ไป
เอาไปผมนอน แล้วนู่นนายถุงกาแฟล่ะ
เออ
เอาไปแล้วป่ะ
ไม่รู้โอ้นู่น
ไม่เย็นแล้วนี่5 โมง เราขยับรถไปเลย
<laughs> เอาไว้กิน5 โมง <laughs> ซ่อมเจ้าวาเลนไทน์อีกครับ ซ่อมหนักเลย
สลักบัตร
สลักหาย
เดี๋ยวให้เราหามาใส่ เราไปตัดเรามาใส่เลยละ ถ้าเป็นชิมกระเพราลูก เป็นชิมมากระดูกม้าน่ะ
อ๋อ
ได้ครับน้องเลยนะ
นี่เลย นี่เลย
ได้ นั่นแหละมันไม่มีเป็นชิม
โอเคเดี๋ยวผมไปด้วย ผมไปด้วย ครับ ไปเลย ไปเลยถอยเลย โอ้รถเกี่ยว อาด ไปเกี่ยวทางไหนเนาะ เดียว อีแต๊กขนเลย ใช้อีแต๊กขนเลยครับ ทีมงานไหนไม่รู้ครับ ไม่ได้มาใกล้ๆ ก็จะไม่เห็น โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หากใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องมิ้มล้อเหล็ก แล้วก็เพจมิ้มล้อเหล็กด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ